กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือ 696 498 นะคะ 3 ตัวบนออก 498 2 ตัวบนคือ 98 ส่วนเลขล่าง 2 ตัวออก 94 นะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเลข 6 ตัว 2 ตัวล่างจะเป็น 96 นะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 9 และรอง 8 นะคะ สำหรับเลขเด่นงวดที่แล้วก็เข้ากลุ่มเลข 6 ตัวและก็ 4 ตัวนะคะ เพราะว่าเข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะ เพราะผลหวยของกลุ่มเลข 6 ตัว 2 ตัวล่างจะออก 96 นะคะ และกลุ่มเลข 4 ตัว 2 ตัวบนก็ออก 98 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวล่างก็ยังออก 94 นะคะ เพราะฉะนั้นเด่น 9 ที่แอดให้ไปเข้าทั้งกลุ่มเลข 6 ตัวแล้วก็ 4 ตัวเลยนะคะสำหรับงวดที่แล้ว เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะคะ เลขรอง 8 งวดที่แล้ว อันนี้ก็เข้า 2 ตัวบนนะคะ เพราะผลหวยออก 98 นะคะ สรุปทั้งเลขเด่นและเลขรองที่แอดให้เป็นแนวทางเข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา FC ท่านใดที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่งแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับเลขรองงวดที่แล้วและเลขเด่น งวดที่ผ่านมา เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ งวดที่แล้วตัวเจาะที่แอดให้ก็คือ 98 นะคะ ผลหวยออก 2 ตัวบน 98 นะคะ อันนี้เข้าตรงๆเลย แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้ก็คือ 69 นะคะ อันนี้ก็ออก 2 ตัวล่าง แต่ว่าจะเป็นของกลุ่มเลข 6 ตัวนะคะ เพราะว่าผลหวยออก 96 นะคะ ทุกตัวเจาะที่แอดให้เข้าทั้งบนและล่างของกลุ่มเลข 6 ตัวนะคะ แอดขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แต่ถ้า FC ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ FC หวยลาวมีให้เราลุ้นทุกวันจันทร์พุธและศุกร์นะคะ และสำหรับตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อโดยส่วนตัวของตัวแอดเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้แอดด้วยนะคะ แล้วก็ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้แอดด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆและมีประโยชน์มาให้ FC ได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่นะคะสำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 2 รอง 9 ตัวเจาะ 0 6 1 2 1 6 2 9 4 6 6 6 8 4 8 6 9 0 และ 9 9 ชุด 3 ตัว 6 1 2 1 8 6 4 9 0 และ 4 2 9 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ